เนื่องจากการขนส่งทางถนนมีความสำคัญ และความจำเป็นอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมาก ด้วยเหตุนี้กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง จึงได้จัดสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางใหม่ให้หลีกเลี่ยงชุมชนมากที่สุด ด้วยการควบคุมการเข้าออกที่สมบูรณ์แบบ มีรั้วกั้นเขตรถ สามารถใช้ความเร็วได้ตามที่ออกแบบ ไม่มีอุปสรรครบกวนจากคนหรือสัตว์ พร้อมทั้งยังมีสถานีบริการหรือ Service Area ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน ห้องสุขา ไว้ให้บริการกับผู้ใช้ทาง ตามจุดที่กำหนดไว้ จึงทำให้ช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง และค่าซ่อมบำรุงรักษา ประหยัดเวลาในการเดินทาง
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Information Service Center นะครับซึ่งตั้งอยู่ภายใน Service Area อยู่บนสายทางมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ประมาณกม ห้าสิบ นะครับซึ่ง Information Service Center เราจะมีทั้งฝั่งขาเข้าขาออกนะครับซึ่งภายใน Information Service Center เราก็จะมีบูธซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของเราประจำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อคอยให้ข้อมูลข่าวสารในการเดินทางท่านเดินทางแล้วต้องการความช่วยเหลือเราก็มีหน่วยกู้ภัยทางตำรวจทางหลวงด้วยนะครับอันนี้นี่เป็นสิ่งที่เรามีบริการใน Information Service Center ภายใน Service Area ของเรานะครับ
สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย เมื่อท่านใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์